สวัสดีค่ะนักเรียนและก็นักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกโรงเรียนนะคะและคุณครูที่อยู่ปลายทางทุกท่านวันนี้นะคะคุณครูมาทำหน้าที่สอนแทนนะคะในวิชาประวัติศาสตร์เพราะฉะนั้นเด็กๆก็คงจะได้พบกับคุณครูไปแล้วนะคะตั้งแต่ชั้นป หนึ่ง ป สอง คุณครูก็ตามมาสอนป สาม อีกแล้วนะคะมาช่วยสอนเพราะฉะนั้นเด็กๆของคุณครูก็จะจำได้นะคะคุณครูรัตนาจุลุพันธ์นะคะก็ยังดูแลในเรื่องของกลุ่มสาระสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะวันนี้ก็เป็นเนื้อหาของประวัติศาสตร์นะคะซึ่งเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวตั้งแต่ในเรื่องของสิ่งที่เกี่ยวข้องกับตัวเรานะคะเกี่ยวข้องกับเรื่องราวในอดีต และก็เหตุการณ์ปัจจุบันนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นักเรียน ชั้นป สาม ทับทับอะไรคะลูกตอนนี้มาเรียนออกอากาศ ทับสองนะคะภาคบ่ายนี้เป็นนักเรียนทับสองเนื่องจากว่าห้องหนึ่งนั้นต้องไป ต้องไป ดูแลนะคะเรื่องสุขภาพเพราะว่าคุณหมอจากโรงพยาบาลหัวหินมาตรวจสุขภาพนักเรียนเพราะฉะนั้นนักเรียนห้องหนึ่งเมื่อเช้านี้ยังไม่ได้ตรวจสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นห้องสองก็มาทำหน้าที่แทนนะคะห้องสามก็เรียนปลายทางเพราะฉะนั้นเพื่อนๆปลายทางของเราทุกโรงเรียนนะคะก็คงจะได้เรียนร่วมกัน ก่อนเรียนนะคะเด็กๆของครูมีสมาธิหรือยังคะ ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเรามาเตรียมความพร้อมนะคะให้เด็กๆนั้นได้เคลื่อนไหวสักนิดหนึ่งเพราะว่าจริงๆแล้วเล่นมาเหนื่อยแต่ก็ยังยังไม่พร้อมนะคะคุณครูก็พูดตรงๆเลยว่าเด็กๆของครูยังไม่พร้อมเพราะฉะนั้นเรามาเตรียมความพร้อมพร้อมๆกันทั้งหมดยืนขึ้นค่ะ ทั้งนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางค่ะ ทั้งหมดจัดแถว นักเรียน กลุ่มหนึ่งนะคะแถวที่หนึ่งแถวที่สองกลุ่มสองแถวสามแล้วก็แถวสี่ เป็นลูกที่ดีของคุณครูบ้างอย่าให้คุณครูเหนื่อยนะคะเราคุยกันสองคนให้เสียงดังทั้งห้องเลย นะคะแถวสามแถวสี่เอามือลงได้แล้ว เอาขอปกเสื้อให้ดีสิลูก นะคะดูแล ดูแลร่างกายเราก่อนดูแลเสื้อผ้านะคะว่าเราพร้อมไหมบางคนเสื้อ ยังไม่เรียบร้อยนะคะต้องดูสำรวจตัวเองก่อนเอาละค่ะทั้งหมดแถวตรง วันนี้เด็กๆขอคุณครูนะคะ บอกคุณครูว่าขอเพลงหนอนก็แล้วกัน อากาศร้อนๆก็จะให้กระดึบไปหาน้ำเย็นๆหน่อยดีไหม นะคะจะได้กระดึบไปไกลๆไปหาน้ำเย็นๆมา อาบน้ำซะหน่อย
ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
ร้องไปด้วยนะคะลูก นักเรียนป สามเก่งแล้วนะคะ
ตุ้มตุ้มเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันเนาะ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อนกัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว
แขวนตัวไว้กับกิ่ง นอนนิ่งนิ่งนานนาน วันและคืนเวียนผ่าน นอนนอนหลับสบาย เจ้าเลยเป็นดักแด้ มีแต่เยื่อใยหุ้มห่อ คงได้เวลาแล้วเนาะดักแด้ก็เปลี่ยนแปลงกาย กลายเป็นผีเสื้อตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
เป็นผีเสื้ ตัวใหญ่ บินไปบินไปบินมา บินชมดอกไม้นานาผีเสื้อจ้าเจ้าสวยจังเลย
ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่เจ้านอนตัวใหญ่ลูกใครกันหนอ
กระดึบกระดึบไป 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 กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัว กระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ ตุ้มตวมเตี้ยมเตี้ยมออกมาจากไข่
อ้าวร้องไปด้วยร้องไปด้วยนะคะ
เจ้านอนตัวใหญ่
ใหญ่ลูกใครกันเนาะกระดึบกระดึบไป
กันนอ กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบไป
กระดึบกระดึบ
กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน
อ่อน
กัดกินกินอิ่มแล้วก็นอน แล้วเจ้านอนก็ชักใยหุ้มตัวกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบกระดึบกระดึบกระดึบดึบดึบ
เป็นไงคะนักเรียนต้นทางและนักเรียนปลายทางของคุณครูนะคะทุกโรงเรียนวันนี้เด็กๆป สามทับสองก็กระดึบไปถึง ไปถึงไหนแล้วถึงท่าน้ำหรือยังคะ ตอนนี้หายร้อนบ้างหรือยังเอ่ย โอ้หายแล้วนะคะเพราะว่ากระดึบกันจนเหนื่อยแล้วก็หิวน้ำอีกแล้วนะคะเอาละค่ะภาคบ่ายนี้อากาศก็ยังร้อนนะคะเพื่อนๆปลายทางของเราบางโรงเรียนฝนตกเพราะว่าวันนี้กรมอุตุนิยมวิทยารายงานไว้ว่าจะมีฝนตกนะคะบ้านของเรานี่ก็อากาศมืดครึ้มคุณครูว่าน่าจะตกตอนเย็นนะคะส่วนจังหวัดอื่นๆก็มีตกแล้วเพราะฉะนั้นเรามาถึงเหตุการณ์ปัจจุบันนะคะอ้าวกลุ่มที่หนึ่งกลุ่มที่สองคุณครูทบทวนนิดหนึ่ง คราวที่แล้วนะคะคุณครูพจนีมาสอนแทนไว้นะคะในเรื่องของประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องของ ของอะไรคะ อ้าวใครจำได้บ้าง ในเรื่องของเนื้อหาในเรื่องของดวงจันทร์ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ เราเรียกว่าการ การอะไรล่ะการดู ดวงจันทร์เอ๊ะดวงจันทร์วันนี้ ขึ้นกี่ค่ำ วันนี้วันแรมหรือวันขึ้นใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าเรานั้นมักจะ ไปมองท้องฟ้า เวลาค่ำคืนบางคนก็มองดวงดาวบางคนก็มองว่าดวงจันทร์นั้นมี ตอนนี้ใกล้ที่จะเป็นไงคะเต็มดวงแล้วหรือยัง เต็มดวงนี่จะขึ้นกี่ค่ำคะเด็กๆสิบห้าค่ำจะเต็มดวงนะคะค่อยๆทีละนิดทีละนิดพอถึงสิบห้าค่ำก็จะเต็มดวงเอาละค่ะถ้าเป็นช่วงข้างแรมเด็กๆก็จะเห็นว่าจะเริ่มมืดพระจันทร์ก็จะเสี้ยวนะคะแหว่งไปทีละนิดทีละนิดทีละนิด ก็เป็นคืนเดือนเสี้ยวนะคะก็จะเห็นดวงจันทร์นั้นค่อยๆหายไป ใน ในท้องฟ้านะคะเอาละค่ะทบทวนคราวที่แล้วมีสมุดของเด็กๆมาให้ดูนิดนึงนะคะผลงานของนักเรียนคราวที่แล้วในเรื่องของการนับอะไรลูก การนับเวลาแบบสุริยคตินะคะซึ่งคุณครูพจนีได้มาให้เด็กๆได้เห็นว่าในหนึ่งวันนั้น เวลามีกี่ชั่วโมงคะลูกในหนึ่งวัน ยี่สิบสี่ชั่วโมงกลางวันกี่ชั่วโมง กลางวันสิบสองชั่วโมงกลางคืน สิบสองชั่วโมงนะคะรวมแล้วเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงในหนึ่งวันจากหนึ่งวันก็เป็นอะไรคะการนับ ตามปฏิทินเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนปฏิทินอีกหน่อย นะคะ เอาละการโคจรของดวงอาทิตย์เป็นหลักก็บอกแล้ว นะคะการนับแบบสุริยคติก็คือการโคจรของดวงอาทิตย์เป็นหลัก เอาไหนลองอ่านในสมุดที่กำลังโชว์สิ ลองอ่านพร้อมๆกัน สองร้อยเหรอคะลูก สามร้อยเท่าไหร่คะ อ้าวนะคะนี่เป็นการทบทวนครั้งที่แล้วในเรื่องของการนับ แบบสุริยคติก็คือนับจากอะไรลูกดวงอาทิตย์นะคะเพราะฉะนั้นการนับโดยยันยึดหลักโคจรของดวงอาทิตย์เป็นหลัก ซึ่งในหนึ่งปี ปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ใช้การนับแบบสุริยคติเป็นมาตรฐานในการนับเวลานะคะเพราะฉะนั้น ครูบอกแล้วว่า นับเวลาที่โลกหมุนรอบ หนึ่ง หนึ่งวันเท่ากับยี่สิบสี่ชั่วโมง จากนั้นนะคะก็นับจากหนึ่งวันก็เป็นสองวันสามวันสี่วันห้าวันแต่เราไม่เราจะคิดนะคะเป็นหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีกี่วันคะ เจ็ดวันเริ่มตั้งแต่วันอะไรวันแรก หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันวันแรกคือเท่าไหร่คะ วันอาทิตย์ อ้าว อ้าว เอาละค่ะคุณครูจะให้เด็กๆได้เห็นว่านะคะเด็กๆก็จะได้นับวันให้ถูกแล้วก็นับนะคะ ในหนึ่งสัปดาห์นั้นมีเจ็ดวันเมื่อเจ็ดวันเรารู้แล้วว่าเริ่มนับตั้งแต่วันอาทิตย์นะคะ เป็น เป็นอะไรล่ะเป็นวันแรกในหนึ่งสัปดาห์หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันเราก็จะนับไล่ไปนะคะจากหนึ่งสัปดาห์ก็เป็นหนึ่งเดือน จากหนึ่งเดือน ก็เป็นสองเดือนสามเดือนหนึ่งปีมีกี่เดือนคะ สิบสองเดือนนะคะเริ่มตั้งแต่เดือนอะไรคะเดือนแรกของปี เดือนมกราคมหรือเราจะอ่านเป็นมกราคมก็ได้นะคะลงท้ายด้วยคมแล้วก็จะต่อไปจนถึงเดือนธันวาคมนี่คุณครูทบทวนให้ครั้งที่แล้วนะคะแล้วก็จะเห็นว่าการโคจร หนึ่งปีประมาณสามร้อยหกสิบห้าวันหรือสามร้อยหกสิบหกวันเพราะว่าบางบางอะไรลูกบางปีนั้นก็จะมี วันที่ยี่สิบเก้ากุมภาพันธ์ก็จะเพิ่มมานะคะเอาละค่ะอันนี้ก็เป็นการทบทวนครั้งที่แล้วให้เด็กๆได้เห็นนะคะเพราะงั้นเราก็นับแบบสากลก็เรียกว่านับแบบสุริยคตินะคะแต่วันนี้ เราจะมาทบทวนจากปฏิทินกันนิด